สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บอันถั่วพลูฝรั่งหรืออันผักตั๊กแตนจ้าพี่น้อง รอบนี้คงจะเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าเขาแก่แล้ว แล้วก็ออกดอกแล้วพี่น้อง แต่ว่าแม่ Nid ก็สิมาเลือกเอาแต่อันยอดอ่อนๆไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ๆๆ มา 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 เห็นแล้วอีกแล้ว ผักตั๊กแตนพี่น้อง รอบนี้คงสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง เบิ่งออกดอกแล้ว แต่เฮาเลือกเก็บอ่อนๆเอาเนาะพี่น้อง ตามมาเก็บนำกันจ้า นี่ พี่ นี่เลือกเอาอ่อนๆเอา นี่ หญ้าตั๊กแตน ถั่วพลู หรือบางคนก็เอิ้นอันถั่วล่ะ ต้นถั่วพี่น้อง นี่ แต่แม่ Nid ว่าอันเขาคือถั่วพลูมากกว่า นี่ นี่กำลังแตกสวดออกมาเลย เบิ่งยังอ่อนอยู่เด้พี่น้อง อันเด็ดไปกะ พุ้นน่ะ หักกอหักเกาะมาเลยนี่ นี่ ใส่ในกะต่าพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ เห็นบ่ เขาออกดอก ไปต่อจ้า เริ่มแก่แล้วเด้พี่น้อง เบิ่งเห็นบ่ แก่แล้ว แก่แฮงคักแล้ว เฮาก็เลือกเอาอ่อนๆเด้อ นี่ นี่ เลือกเอาแต่ยอดอ่อนเอา เก็บไปกินบ่แซ่บก็บ่ต้องเก็บ นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย มืด เอา เดี๋ยวเอาต่ำๆก่อนเด้อพี่น้อง ต่ำหลายก็บ่ปลอดภัยเนาะ นี่ นี่ เอาอ่อนๆเลย เกือบมันบ่มาตัวนี้ ถ้าบ่มาก็สิบ่ได้กิน เพราะว่าเขาสิอันแข็งแล้ว ตอนนี้กำลังอ่อนๆ เฮาเก็บไปก่อน อวบๆอ่อนๆเลยจ้า พุ้น มองพุ้น อันบ่อยากหม่นหนาม พี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ เสียง ได้ยินเสียงความกรอบบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ อึ๊บ นี่ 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 พี่น้อง เทิงอ่อนเทิงกรอบ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย เอาใส่ตา นี่ นี่
มันเบิดสองขวด
เกือบสองขวด ขวดที่สอง เหลืออีกประมาณแก้วหนึ่ง เออ
มื้อนี้กินนำบ่ได้ดอก สุขภาพไม่ไหวแล้ว โอ้ย กว้างโดน
พี่น้อง พี่น้อง เห็ดทางนี้ก็บ่ทันออก พี่น้องไปส่องเบิ่งแล้ว เห็นประเทศอื่นเขาเห็ดออกแล้ว ประเทศเจ้าของบ่ทันออกอยู่ ถั่วลันเตาแหม
เออ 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 แม่นอยู่ คืออยู่
สวีทพีเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษอะ
อันนี้นะ
เออ สวีทพี พี่น้อง รถไฟเขาคาร์ดิฟ
อยู่นิวพอร์ต
เออ
บ่
พี่อ่อน ทั้งผุ่นก็อ่อนแต่ว่าอยู่สูง ถ่ายให้เห็นบ่ถนัดพี่น้อง เออเออเออ
เขานอกบ้านคักกว่าเฮาหุ่นได้เนี่ย
เออ
ลูกของพี่สาว
พี่น้อง
เบิดเลยหวะ
<laughs> บ่ก็เลือกอ่อนๆว่า แก่ๆก็บ่เอา นี่ แค่เต็มตาก็ ซอยก็พอแล้ว นี่นี่ เลือกเอาแต่อ่อนๆ เอาพี่น้อง
ที่ยังยอดมันน่ะดิ
เออ เก็บแก่ไปอันกะแข็ง
ยำยาก
เออ สิไปตำบักหุ่งเผ็ดๆกินบัดทีนี้
นี่ด่ามันสิมาสั่งใส่ตัว คือบ้านน่ะ
ตำซั่วขนมจีนน่ะ โอ้ย อันโดนหนาม ไปพอแล้ว อันเตะหนามมันแบล็คเบอร์รี่ พูนพูนอยู่พูนแฮงหลาย พี่น้องบ่ไปดอก เตะหนามแบล็ค อยู่นี่มีแต่แบล็คเบอร์รี่หมดจ้าพี่น้อง คลิปเก็บอันผักตั๊กแตนหรืออันถั่วพลูฝรั่งก็ได้ นี่เต็มตาเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง อันเพราะว่าเขาเริ่มจะแก่ แก่แล้วรอบนี้ เป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เก็บไปกินกับตำซั่วขนมจีนจ้าพี่น้องนี่ จ้าคลิปนี้แม่นิดก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่จ้า กลับบ้าน